ปีกนกเอาจริง Honda CB500 Super 4 สี่สูบไฟกลม เปิดตัวสัปดาห์หน้า รายละเอียดเป็นยังไง MotoRival จะพาไปดูกัน Honda CB500 Super 4 รถมอเตอร์ไซค์ไฟกลมน้องเล็กจากค่ายปีกนก ที่ลือมานานว่าจะเข้ามาแทนที่ cb400 Super 4 ในที่สุดก็ดูเหมือนว่ารถรุ่นนี้จะทำการเปิดตัวจริงสักทีที่งาน SEMA Motor 2025 ที่เมืองฉงชิ่งประเทศจีนในวันที่ 19 กันยายนที่จะถึงนี้ ซึ่งรายละเอียดที่เรากำลังจะพูดถึงนี้ไม่ใช่แค่ข่าวลือ แต่เป็นทีเซอร์เรียกน้ำย่อยที่ถูกปล่อยออกมาโดยค่ายนกแดนมังกร อู่หยาง Honda แสดงให้เห็นภาพลายเส้นของรถมอเตอร์ไซค์สปอร์ตไฟกลมในสไตล์ญี่ปุ่นย้อนยุค ที่ดูยังไงก็น่าจะเป็นตัวตายตัวแทนของ cb400 Super 4 ที่ถูกยกเลิกการผลิตไปในปี 2022 ข้อมูลอย่างเป็นทางการเกี่ยวกับรถรุ่นนี้ยังมีอยู่อย่างจำกัด ส่วนใหญ่จะเป็นข่าวลือที่มีต้นทางมาจากญี่ปุ่นหรือไม่ก็จีน แต่สิ่งที่เรามีในตอนนี้คือตัวรถจะถูกสร้างขึ้นบนพื้นฐานแบบใหม่หมดจด ไม่ใช่การนำเครื่องยนต์เก่ามาปรับปรุงใหม่ ความจุของเครื่องยนต์มีตั้งแต่ 400 ถึง 500 ซีซี ซึ่งจะวางจำหน่ายแยกกันตามความเหมาะสมในแต่ละตลาด โดยรถเครื่องยนต์เล็กจะวางจำหน่ายในญี่ปุ่นที่มีข้อกำหนดเรื่องความจุเครื่องยนต์ในใบขับขี่ แต่ในส่วนอื่นของโลกมีแนวโน้มจะได้ใช้เครื่องยนต์รุ่นใหญ่กันหมด ตัวรถจะถูกพัฒนาและผลิตในประเทศจีนเพื่อส่งออกไปจำหน่ายทั่วโลก เหตุผลที่จะต้องเป็นประเทศจีนนั้นก็เป็นเพราะว่าตลาดของรถมอเตอร์ไซค์คลาสเล็กที่มาพร้อมกับเครื่องยนต์แบบ4สูบนั้นกำลังได้รับความนิยมอย่างสูงที่นั่น เพราะให้อารมณ์เหมือนกับรถมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์แต่มีค่าบำรุงรักษาที่ต่ำจนแม้แต่ค่ายรถท้องถิ่นเองก็ทำรถคลาสนี้ของตัวเองออกมาเยอะกันมากพอสมควร การขยายความจุเครื่องยนต์เป็น 500 ซีซีก็ทำขึ้นเพื่อสู้กับค่ายรถจีนที่ขยายความจุเหมือนกัน ทางด้านของสเปคตัวรถนั้นจะไม่ได้เน้นความแรงแบบจัดเต็มเหมือนคู่แข่งค่ายเขียวอย่าง Kawasaki ZX4R ที่สามารถรีดรอบได้สูงถึง 14,000 รอบ และมีพละกำลังสูงสุดสูงถึง 77 แรงม้า เพราะค่ายปีกนกต้องการทำให้รถรุ่นนี้เป็นมิตรกับการใช้งานในชีวิตประจำวันมากกว่า แถมยังมีลุ้นที่รถรุ่นนี้จะทำการติดตั้งระบบคลัตช์ไฟฟ้า e-clutch มาให้ด้วยเลย ในส่วนของรูปลักษณ์ภายนอกคาดว่าจะใกล้เคียงกับรถมอเตอร์ไซค์ต้นแบบ CB 1000F ที่ถูกสร้างขึ้นบนพื้นฐานของ CB 1000 Hornet ซึ่งจะใช้ดีไซน์ที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากรถรุ่นเก่า แต่สร้างขึ้นบนพื้นฐานของรถรุ่นใหม่แบบทันสมัย ไม่ใช่รถที่มีหน้าตาและเทคโนโลยีเก่าจริงๆ จากตรงนี้ทำให้มีความเป็นไปได้ว่ามันอาจจะมาพร้อมกับชื่อในการทำตลาดแบบอื่น อาจจะเป็นชื่อที่อ้างอิงรุ่นพี่อย่าง CB 500F หรืออาจจะเป็น CB 504 ที่เคยมีการจดเครื่องหมายการค้าก็ได้เหมือนกัน ซึ่งพวกเราก็ต้องมารอดูกันเมื่อถึงเวลาเปิดตัวจริงในวันที่ 19 กันยายนที่จะถึงนี้
หากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ แชร์ และติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของ MotoRival ตามที่เห็นอยู่บนหน้าจอนี้ได้เลย